สวัสดีค่ะ ดูดวง by Pkae So Happy นะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือจะเป็นคลิปคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนะ ในหัวข้อที่ว่าผลของการรอคอยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองนี้นะ พี่เก๋มองว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนแบบค่อนข้างจะเจ้าสำราญ เป็นคนชิลๆเอ่อไม่ค่อยยึดติดกับอดีตที่ผ่านมาหรือว่าไม่ค่อยรู้สึกผูกพันนะคะ เอ่อคือเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยคิดถึงอดีต แล้วก็ไม่เป็นกังวล ไม่ได้รู้สึกกังวลกับเรื่องราวในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ หมายถึงเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ คุณน่าจะเป็นคนที่เน้นในเรื่องของการทำงาน เน้นความมั่นคง แล้วก็ถ้าคุณมีความรักนะ คุณก็จะใช้ใจล้วนๆ ใช้ความรู้สึก ใช้สัญชาตญาณของตัวเองล้วนๆเลยนะคะ โดยที่บางทีอาจจะลืมนึกถึงเหตุและผลไปบ้างเนาะ แต่ว่าผู้ที่เลือกไพ่กองนี้นะ พี่เก๋บอกได้เลยว่าคุณกำลังจะพบเจอกับความรักครั้งใหม่นะคะ เจอแบบไม่ทันตั้งตัว คนที่ผ่านเข้ามาในครั้งนี้เนี่ย อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติ เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ ยังมีอดีต แล้วก็ยังเคลียร์อดีต ไม่จบไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นพี่เก๋ก็อยากจะให้คุณใช้ระยะเวลาในการศึกษาดูใจกันก่อนนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยความรักของคุณก็จะกลายเป็นความรักที่ไม่สามารถจะเปิดเผยได้ เนาะนะคะ ยังไงก็พี่เก๋ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ กับการที่จะเจอความรักครั้งใหม่ ความสัมพันธ์ดีๆครั้งใหม่นี้นะคะ แล้วก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะ พบเจอกับสิ่งที่คุณรอคอยนะ แล้วเรามาพบกันในคลิปต่อๆไปนะ ยังไงพี่เก๋ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ใช้สติในการ